สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางต้นบอนสีกัน คือตั้งแต่ได้มายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกัน อันนี้เป็นบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์ อันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นออมเงิน ส่วนอันเนี้ย เหมือนจะแห้งไปแล้วอ่ะ เขา เขาจะตายไปเลยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบอนสีผีเสื้อนะคะ บอนสีผีเสื้อ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสุภโชค ไม่ใช่สุภโชคอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ อันเนี้ย นี่ มันจะคล้ายๆกับวัวแดงอะค่ะ ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะ สุภโชค นั่นแหละค่ะ <laughs> จำชื่อไม่ได้อันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีเหนา บอนสีสายพันธุ์อีเหนา ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลย กลัวเขาแบบเหี่ยว ดูใบเขาเริ่มเหี่ยวแล้วอะ ส่วนอันนี้ ดอกเริ่มเหี่ยว อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบหิน กุหลาบหิน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางให้น้องๆกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคน เรามาเปลี่ยนกระถางให้น้องๆกัน เดี๋ยวเราจะ อันนี้ อันนี้เป็นกระถางประมาณหกนิ้ว กระถางหกนิ้ว อันนี้คือดิน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนต้นนี้ก่อนละกัน อันนี้คือออมเงินนะคะ ออมเงินต้นออมเงิน เราก็ใส่ปุ๋ยลงไป เอามา มีคนให้มาค่ะ อันนี้ ได้มาตั้งเกือบจะเป็นเดือนแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลามาดูแลน้องๆเลย วันนี้ว่างก็เลยถือโอกาส ปลูกเขาให้แบบดูแลเขาให้ดีๆหน่อยอ่า เสร็จแล้ว อันนี้คือออมเงิน เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนี่เลย สตรอเบอรี่ สตาร์เห็นไหมคะ หรือไกลเกินไปหรือเปล่าคะ นี่ สตรอเบอรี่สตาร์ เสร็จแล้ว นี่เลย ดินที่ใช้สังเกตดูนะคะ จะเป็นดินที่แบบว่า เหมือนใบมีใบจามจุรีผสมมาด้วยอะค่ะ อันนี้สั่งเขามาจากที่ร้านค่ะดิน เขาบอกว่าเป็นดินที่ปลูกอ่ะบอนสีโดยเฉพาะก็เลยสั่งมาปลูกลองดู เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันนี้ นี่อีเหนา อันนี้อีเหนา ต้นใหญ่ ต้นแตกออก ได้เข้ามาแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆเนาะ เพราะว่ามีคนให้เรามาเราก็ต้องดูแลเขาให้ดี อีเหนาเสร็จไปอีกแล้วหนึ่งกระถาง ถ้าอีเหนาถ้าเขาใบใหญ่ใบ ใหญ่กว่านี้ค่ะ เขาจะไป ออกใบสีขาว อันนี้คือเขายังไม่ได้ เหมือนยังต้นอ่อนๆอยู่ค่ะ แต่ถ้าเขาแก่เต็มที่ใบอันเนี้ย เขาจะเป็นสีขาวสวย เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งกระถาง